สุวรรณตรวจดูบัญชีหนังหมาสิว่านายคนนี้มีกรรมอะไรบ้าง
นายคนนี้ชื่อนายบุญธรรมได้ก่อกรรมไว้มาก
มีกรรมอะไรบ้างล่ะ
กรรมแรกกรรมกร
กรรมที่สอง
กรรมการ
ส่วนกรรมที่สาม
กำนันก่อนหน้านั้นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> กรรมเยอะจริงๆสุวรรณเอามันไปลงนรกเดี๋ยวนี้
ตอนนี้แผนกนรกติดเที่ยงครับพนักงานพักกินข้าว
เที่ยงพอดีว่าแต่วันนี้มีอะไรกินบ้าง
เชฟลูซิเฟอร์เสิร์ฟอาหารเมนูแรกน้ำพริกนรกตำมาจากนรกขุมที่ 4 ใช้พริกจินดามณี700 ปีถึงจะได้กินทีนึงชินชากับความเผ็ดร้อนแรงจริงๆสมแล้วที่เป็นลูกพี่ของพวกเรา
สุวรรณมีอะไรแบบนี้ไหม
มีของมาส่งครับ
ของใครอะ
ไม่ได้สั่ง
แล้วของใครอะ
ของคุณบุญธรรมครับญาติฝากทำบุญมาให้
บุญธรรมไปรับส่วนบุญญาติทำบุญมาให้
สดหรือสแกนครับ
สแกนครับ
ยังไงสุวรรณมีอะไรที่เผ็ดมันกว่านี้ไหม
งั้นไปกันต่อเป็นผัดเผ็ดนกแหลงผัดจากกระทะทองแดงให้รสชาติที่ร้อนแรงดังไฟบรรลัยกัน
กินอะไรอ่ะ
มันฝรั่งทอดกรอบ แจ็ค
อร่อยไหม
ลองดิ
แจ็ค